อันนี้เพิ่งสังเกตนะครับของร้าน toy JP นะอยู่ตรงทางเข้าสะพานลอยชั้นสองเข้ามาเลยนะครับ นี่เขามี เหล่าจูโอมารุนะครับ เรียกว่าเป็นของเล่นที่เกี่ยวกับจูโอมารุเกือบทั้งหมดนะ เท่าที่มีนะครับก็เท่าที่ผมเคยเห็นนะนี่ก็เป็นงานตัวเล็กตัวใหญ่นะ โอ้โหนี่มีทั้งเลโก้ก็มีเห็นไหม จนถึงไซส์ เอส ดี เอส ดี นี่ของคนไทยทำนะ แล้วก็มีงานข้างหลังที่เป็นงานตัวใหญ่ด้วย สองตัวนี้ก็เป็นงานของ figuart นะครับ เป็นเวอร์ชันมังงะนะ ถือว่า อันนี้น่าสนใจนะสำหรับตู้นี้นะนี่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 ตัวนี้เป็นจัวมารุงาน comic นะเป็นงานเก่านะครับ อ๋อไม่เคยเห็นเหมือนกันข้างในก็มีนี่อ๋อนี่ โอ้โห
เขาบอกว่าคือเขาคุยกันเขาบอกเขาชอบของในร้านเพราะว่าจริงๆผมเองเป็นสายสะสมมาก่อนเนี่ยครับแล้วผันตัวมาเปิดร้านนะครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็เลยพอดีพอดีลูกชายมาเรียนต่อกรุงเทพก็เลยบอกว่าอยากจะพอดีเวลาผมมากรุงเทพทีหนึ่งมาเดินเล่นที่สะพานเหล็กใช่ไหมครับก็ บอกกับแฟนว่าอยากมีความฝันเปิดร้านของเล่นอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหดีจังดีจัง
ก็ก็เลยก็เลยแบบผันตัวมาเปิดอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็เป็นของสะสมทั้งหมดที่ตัวเองสะสมไว้
อ่าอ่าอ่าอันนี้คือของพี่ถึงว่าวันนั้นเห็นเขาถ่ายมามีแต่ของแปลกๆกันเลย
<laughs> ครับมีแต่ของแปลกๆโจมาโรใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ผมเอาจริงผมก็สะดุดโจมารุนี่แหละผม ผมมาแบบไม่เคยเห็นคนโชว์โจมารุเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
ครับ เขาเป็นคนชอบโจมารุมากไงครับก็เลยก็เลยสะสมแล้วทีเนี้ย
เหมือนกัน
แต่ละวันแต่ละวันต้องมีคนมาขอซื้อเมื่อกี้ก็มาขอซื้อครับ
นี่ นี่โชว์อย่างเดียวใช่ไหม
ครับโชว์อย่างเดียวอยากอยากให้คนอื่นได้ถ่ายรูปเงี้ยให้เขาเขาชอบเหมือนเราอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ ใช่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 
เพราะว่าถ้าขายไปวันหลังก็เหมือนกับคนอื่นก็ไม่มีมาดูอย่างเงี้ยครับเขียนว่า
ไม่มีละ อ๋อนี่ not for sale เนาะเออเออใช่ใช่ใช่
for sale ครับแล้วก็ ยินดีให้ถ่ายรูปได้นะอย่างเงี้ยตามสบายเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ดีดีครับ อันนี้เก็บได้มาหรือว่ากระแส
อันนี้ก็เก็บ อันนี้คือจริงๆเก็บตั้งแต่ยังไม่ดังจริงๆครับ
อ๋อจริงเหรอ
เก็บตั้งแต่เขายังไม่ดังเลย แล้วทีเนี้ยแฟนชอบมาก
โอ้
แล้ว ผมก็ทำคลิปอยู่ลองลองมาดู มีคลิปนี้เลยที่ว่าเปิดแล้วได้สดๆเลยครับ
ของช่องก็คือชื่อเป็น toy JP เลยใช่ไหม
ใช่ครับทอยเจ พีเลยครับ
ได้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 
ผมคลิปมีทำไว้มอลลี่เนี่ยวันนั้นคือตอนแรกซื้อบล็อกแรกเปิดมาไม่ได้ ก็เลยเปิดซื้อบล็อกที่สองมาเปิดแล้วมาได้ตัวเอิร์ธ
อ๋อเออโอ้แล้วได้ตัวแรเลย
ใช่ครับ
ผม
เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะทำทำคลิปอยู่ เพราะว่าไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้วครับ ว่าจะทำซีรีส์สองเพราะตอนนี้ผมได้ตัว Secret ตัวซีรีส์สองครบหมดแล้ว
ไอตัวล็อตใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับได้ครบแล้ว
โอ้ได้ครบเลยเหรอ
ได้ครบแล้วตามตามล่าตามหา
โอ้โหจริงโหจริง
ครับ
โอ้นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นงานเซย่าตัวนี้ Knight of Zodiac ตัว
ตัวนี้มันจะเป็นเป็นขายฝั่งยุโรปอะครับ
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นชื่อชื่อภาษาอังกฤษแต่ว่าจริงๆมันก็จะเป็นงานบันไดเลยครับ
ครับก็คือเป็นฝั่งยุโรปใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้นี่ผมเพิ่งดูตู้ฝั่งนี้ ตายละ
จะชอบ Astro Boy ชอบเดนจิแมนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเราโตมากับพวกนี้อย่างเงี้ยครับเราโตการ์ตูนพวกนี้เราก็ผูกพัน
ผมก็ ใช่ครับผมก็ไม่ ไม่ถนัดของเล่นใหม่เท่าไหร่
ใช่ครับ
โอ้
คือผันตัวครับคือ ถ้าอันไหนคือบางอย่างคือก็จะมาปล่อยอย่างเงี้ยครับถ้ายิ่งมีสองตัวนี่ผมปล่อยเลย
อืมอืมอันนี้อันนี้ของคอสมอสที่ผมก็มี
ครับ
โอ้ไอซานวันขั้นที่ผมก็ไม่เคยเห็นตัวนี้แฮะ
ตัวนี้เป็นงานคีย์แบบหายเก่างานเก่าหายากเลยอะครับ
มันเล่นเป็นยังไงครับตัวมันพับได้เหรอ
มันจะเป็นพับได้ครับแล้วก็กดเด้งออกมาเป็นกุญแจแบบพับเป็นกุญแจครับแล้วเวลากดมามันก็จะกระเด้งเป็นตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีฟังก์ชันด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ไม่เห็นมีแล้วล่ะครับงานเก่าครับ
อืม โอ้ตัวนี้สภาพกล่องสวยไหมฮะ
ใช่ครับกล่องคมสวยเลยล่ะครับ คือภาคหนึ่งภาคสองผมเก็บเงินค่อยๆวันละสิบยี่สิบบาทเพื่อจะไปหาเงินซื้อพันสองร้อยบาทนะครับสมัยนั้นนะ
โอ้โห
คือเงินเงินหลักพันสมัยเราเด็กๆหายากมากผมผมต้องอดข้าวอดน้ำเป็นเทอมๆอะครับเพื่อที่จะเก็บเงินให้ไปซื้อได้
โอ้แพงมากแพงมากแพงมาก
แล้วสมัยก่อนผมเรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นแล้วแล้วที่เซนทราเบลมันมีร้านขายของเล่น
อ่ะโอ้ถ้างั้นรุ่นเดียวกันหน้าหัวมุมเลยนะ
ใช่ใช่
เซนคาเบียนข้างหน้านะ
ใช่ใช่ครับผมอ่ะต้องนั่งรถเมล์สายสามจากที่ตรงเซนต์จอห์นไปเซนทราเบลแล้วก็เพื่อที่จะไปผ่อนคือเพื่อนผมอะที่ชื่อหมีอ่ะ
ครับ อ่าอ่า
เขาบ้านอยู่แถวนั้นผมก็ฝากเขาทีละห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเพื่อที่จะ
ไปซื้อของเล่น
ใช่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ที่เราดูคลิปที่ว่าโดนอีกาที่ว่าขาหักจำได้ไหม
อ๋อ จำได้แล้ว
ยังบอกโอ้เสียดายแบบโดนร้านเขาอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ใช่ใช่
เสียความรู้สึก
นะเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้ามาดูต่อได้ครับอาตุ๊กตาเข้ามาข้างในเลยครับ
ครับ อ่ะเข้ากันเลยครับเดี๋ยวผมคุยคุยเรื่องไอ้นี่กันหน่อยผมเดี๋ยวเดนจีแมนนะผมสงสัย
เดนจิแมนจริงๆ ถ้าเป็นงานใหม่เนี่ยครับ มันจะมีงานของบันได เอส เอ็ม พี ตัวเนี้ยมันจะต้องประกอบแต่มันทำสีสำเร็จรูปมาแล้วก็คือจะประกอบง่ายครับ
ครับครับ
แล้วที่เขาออกมาก็จะมีตัวนี้แล้วก็มีโชโด
อ่าอ่า
โชโดก็ต้องประกอบแต่ก็ประกอบง่ายแต่ในในกล่องเนี่ยมันจะมีอาวุธครบเลยมีทั้งไม้เบสบอลมีบูมแมลง
อ่าอ่าครับ
มีของครบครับ
แล้วก็มีหุ่น
แล้วส่วนตัวนี้หุ่นเนี่ยมันจะเป็นขายคู่กันจริงๆมันจะมีกล่องรวมกันเป็นกล่องอยู่ด้านในกล่องสีเขียวอะนะครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ย มันจะเป็นเซต A กับ B A จะเป็นลำตัว ตัว B จะเป็นส่วน
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นสองท่อนเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นสองท่อนแล้วประกอบ
นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับประกอบแต่ว่ามันก็สามารถแปลงเป็นยานได้
อ่าคือถ้าซื้อต้องซื้อสองสองกล่อง
เขาขายบังคับขายเป็นส่วนของ
เขาขายคู่
A กับ B อยู่แล้วครับกล่องมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าอ่าเคยเห็นเคยเห็นละเคยเห็นละ
ถ้าอย่างเดนจิแมน ครับผม
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าเอามาแกะออกมาก็เป็นสองกล่องเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสองกล่องครับใช่ครับ เพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมสะสมไม่เยอะครับอันนี้ผมมีอย่างที่บอกยานไดเดนแดนเดนจิไทเกอร์ผมมีสี่ลำ
และอันนี้ก็ต่างกันยังไงครับระหว่าง เอส เอ็ม พี กับงานนี้
คืองานตัวนี้เป็นค่าย Evolution Toy ค่าย Evolution จะเป็นค่ายแบบติดๆหน่อยอะครับ แต่ว่าเขาทำออกมาก็จะเป็นยานสำเร็จรูปเลยมียานเดนจิไทเกอร์แล้วก็มีหุ่นไดเดนจินด้วยอะครับ
อ่าอ่า
ก็จะมีอาวุธมีอะไรมีดาบ
อ๋อคือเซตนี้ครบเลย
ครบทุกอย่าง ครบเลยแล้วไม่ต้องประกอบครับ
อ๋อไม่ต้องประกอบด้วย
ไม่ต้องประกอบอันนี้สำเร็จรูปมาเลยครับ แล้วก็
และขนาดอะฮะ ออกมาแล้วเท่ากันไหม
คือราคาไม่เท่าครับ ไอ้ตัวเนี้ยณปัจจุบันก็หลักขึ้นสองหมื่นแล้วล่ะครับตัวเนี้ยแรงละ
โอ้นี่ถือว่า ถือว่าแรงพอๆกับงานเหล็กเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยตอนที่ณปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่คือที่ร้านเขาจะขายเหมาตัวยานเดนจิไทเกอร์กับกับไดเดนจินเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆส่วนตัวโชโดเนี่ยเขาก็จะประมาณสี่พันกว่าบาทกล่องหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
น่าขาย รวม กับคู่นี้ ครับ อ๋อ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  อ่า
คือส่วนใหญ่ผมจะส่ง อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นงานเล็กๆ
อันนี้
สมัยก่อนเป็นงานเก่าครับ
อ่ะ ก็คือเหมือนพวกงานตุ๊กตุ่นคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ มันจะมีทั้ง
นี่ของเมกาเฮาส์ใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีทั้งมีหุ่นตัวเล็กๆข้างใน มียานตัวยาน
อันนี้มีหุ่นให้ด้วยเหรอ่ะ
มีหุ่นด้วยครับ
โอ้ส่งกัน
อันนี้อันนี้ อันนี้เจ๋งเลยครับ
ส่งกันเป็นเมกาเฮาส์จริงเดี๋ยวนะอันนี้คือยานทบทุกขบวนการใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เฉพาะอันนี้ครับจริงๆมันใช่ครับทุกเขาทำออกมาแทบจะทุกขบวนการ
อ๋อนี่เฉพาะของเดนจิ
แต่อันนี้จะเป็นตัวห้ามนุษย์ไฟฟ้าเดนจิแมนเนี่ยแหละครับ
อ๋อซีรีส์นี้เออไม่รู้เฮ้
ครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์
อันนี้แพงไหมของเมกาเฮาส์เนี่ย
อันนี้กล่องหนึ่งก็ตกสามพันกว่าบาทสี่พันนะครับ แต่มันจะแพงเฉพาะตัวนี้แหละ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ตัวอื่นมันก็ แล้วมีลองมาราคาลองมาก็สมันขั้นเนี่ยครับ
เออซามาคันก็ก็ผมก็ชอบนะ
ใช่ครับ คือส่วนใหญ่คือของเล่นเดนจิแมนนี่คือมันมันอะไรออกมามันก็แพงหมดอะครับ เพราะอย่างตัวหุ่นซ้อมเนี่ยตัวหนึ่งก็สองพันกว่าบาทละ
อืมอืมอืม
อย่างไอ้หุ่นอย่างเงี้ยของโปปี้อย่างเงี้ยก็ก็เป็นพันแล้วล่ะครับ
อ่าตัว ครับตัวเล็ก
มันจะแพงอยู่แค่แค่
แค่ซีรีส์ขบวนการนี้ใช่ไหม
สมมติในซีรีส์ใช่ครับ
โอ้ยถ้างั้นผมหนีไปซามันคันดีกว่าเพราะว่าจริงชอบซามันคันมากกว่าด้วย
เพราะสมันขั้นก็แต่จริงๆสมันขั้นมันก็จะหายากแล้วครับ อันนี้คืองานมือหนึ่งแล้วสภาพสวยๆอย่างเงี้ยมันก็แทบจะหาไม่ได้แล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้
ตัว เอส เอ็ม พี ซามันคันที่ร้านมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
คือไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่หลังๆ
หมอแค่เน้น
คือจริงๆผมก็ยังเป็นสายเดจิแมน
อืม เดจิแมนอยู่
ครับ แต่สมันขั้นเนี่ยมันมีที่ของพีบันไดมีให้พีอยู่นะ
<laughs> ครับครับ
แต่ราคาก็ไม่ได้แรงมาก แต่ว่าถ้าไปพีตามร้านตามร้านทั่วไปก็อาจจะสูงนิดนึงเพราะเขามีต้นทุนนะครับ
อ๋อโอ้นี่ ดี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานกันดั้มเขา เป็น soft อะครับ แต่ว่าจะเป็นเรียนแบบยุคแรกของกันดั้มเลยที่เป็นในการ์ตูนอย่างเงี้ยครับ
เออเออ ครับกล่องนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ก็ประมาณพันประมาณพันพันห้าครับตัวเนี้ย
ครับ
ผมจะบ้าแต่ว่าพวกมาคอสคือที่ชอบชอบมีมาคอสมีเคนชิโร่อันนี้จะเป็นลาโอขี่ม้าเลย
อ่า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 
อันนี้จะเป็นเซตใหญ่ของเขาเลยครับ แล้วก็ที่จะชอบชอบผมส่วนผมก็จะเป็นสายมดแดงด้วยอะครับมดแดงก็จะหายากที่ผมมีมีอยู่นะครับเพราะตอนแรกผมคือผมเป็นคนที่ไม่เนี่ยจริง
ครับ
ๆ ว่าซื้อมาจะมาต่อสักสักชุดหนึ่งซื้อคือซื้อมาสี่ใช่ไหมครับจะกะว่าจะเก็บไว้สักชุดหนึ่งแต่มาคืออารมณ์ก็ขี้เกียจต่อไม่มีเวลาต่อก็เลยไม่ได้ต่อเลยครับ
โอ้เอ้ยสบอยตัวล่างไอ้ครึ่งนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แอสโตรบอยนี้หมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนี้จะมีทั้งหมดห้าร้อยตัวในโลกครับใช่ครับห้าร้อยตัวในโลก
อ๋อจำกัดด้วยใช่ไหม
ตัวนี้จะมี run number ตัวนี้จะเป็น number ที่สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
โอ้
จะมีใต้เท้าจะ
โอ้
run number เลย แล้วก็ใส่ถ่านแล้วก็มีเปิดไฟที่ตาไฟกับตรงหน้าอกตรงหัวใจได้ครับ
อ๋อ ใช่ใช่เพราะไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แล้วเราสามารถที่จะเป็นเป็นแบบครึ่งซี่ก็ได้ หรือจะแบบใส่มันจะมีกรอบให้ให้เราใส่หรือเราจะทำเป็นโลนก็ได้ลูกเล่นของเขาจะมีใช่ครับ
เออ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  อ่าแบบนี้ใช่ไหมฮะ โอ้โห โหที่ร้านพี่นี่มีแต่ของ
<laughs> ครับ
เจ๋งๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไม่เคยเห็นนะ
อ๋อไอ้
อันนี้ชื่ออะไรนะพี่น้องคิทาโร่ใช่ใช่
ผีน้อยคีทาโร่ มันจะมีคิวทาโร่กับคีทาโร่อันนี้จะชื่อคีทาโร่ถ้าคิวทาโร่มันจะมีหนวดสามเส้นอยู่บน
คีทาโร่ คิวทาโร่เป็นตัวขาว
ใช่ครับคิวทาโร่จะเป็นขาวๆอันนี้คิ
อ่า
คอยคีอะครับคีทาโร่
โอ้นี่ก็ไม่เห็น
จริงๆยังมีอยู่เก็บไว้อยู่ข้างในอีกครับแต่ว่ามันไม่มีโชว์ก็เลยเอาที่เท่าที่โชว์ได้อะครับ
โอ้โห ครับครับ โอ้สุดยอดนะครับ
อย่าง Astro Boy ตัวนี้ก็มีสองร้อยตัวทั่วโลกครับ
อ่ะ นั่นคือกล่อง
เป็นกล่องเหล็ก Astro Boy เลยครับเปิดมา Astro Boy จะจะนอนอยู่ในกล่องเป็นลังโฟมครับ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดให้ดูได้ครับ
อุ้ยโอ้โหแกะให้ดูได้เลยขอบคุณครับ
เพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะมีสองร้อยตัวทั่วโลก
โอ้โห
อันนี้จะเป็นไฟเบอร์กลาสทั้งตัวเลยครับ
ครับ
เป็นวัสดุไฟไฟเบอร์กลาสทั้งตัวเลย เจนตัวเนี้ย
อ๋อมันก็จะมีน้ำหนักหน่อยเนาะ
จะมีน้ำหนักครับจะค่อนข้างหนักเลยล่ะครับ
ครับ
ตัวเนี้ยมีแค่สองร้อยตัวทั่วโลกก็จะมี run number แต่จำไม่ได้ว่า number อะไร
อ่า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 
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นตัว
โอ้โห
rare ของ Astro Boy เลยครับ
นั่นน่ะสิโหใส่กล่องขนาดนี้นี่ผม
ครับเป็นกล่องของเขาเลยครับ
ไม่ธรรมดาทีเดียว แต่ว่าเขามีเขามีเขาไปก๊อปเป็นงานไวนิลกันใช่ไหมฮะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเป็นงานไวนิลแต่ว่า
มันคือตัวนี้ใช่ไหม
จะตัวเล็กกว่ากันครับแต่ว่าอันนี้จะคล้ายๆอันนี้ครับแต่ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์กลาสทั้งตัว
อ่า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  อืม โอ้พอพี่ยกมาผมก็เห็นตัวมาชินก้าไอ้เกตมาชินก้าข้างหลังนี่ก็
มา ชินกา jumbo size เลยครับตัวนี้
jumbo size ตัวนี้ก็ไม่เคย ใช่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็น
ตัวนี้จะสูงหกสิบเซนเลยครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นงาน big scale เงี้ยครับตัวนี้ก็
อืมอืม
เทสุจินก็ตัวใหญ่ครับตัวนี้จะเป็นงานอิจิบังคุจิอะครับ
ฮะ
แล้วก็เคนชิโร่ตัวนี้คือ จะเป็นงาน
ตัวนี้ก็เซียนเขาก็ว้าวกัน
ครับใช่ครับก็จะ
ตอนนี้เป็น fix ใช่ไหม
ไม่ครับมันจะเป็นไม่ครับเป็นขยับไม่ได้ครับ
หรือว่าขยับได้ อ๋อ ก็เหมือนงาน statue ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับตั้งหล่อๆเดี๋ยวผมว่าจะไปโมติดไฟอยู่ครับให้มันมีไฟส่องสวย
เอ๊ะผมจำไม่ได้ใน ในของเซียนเขาบอกในรายการช่องก็บอกผมจำไม่ได้นะ
ๆครับ
อันนี้พี่
มันจะเป็นหนัง
ได้มาจากไหนของฟิลิปปินส์
ที่ฟิลิปปินส์คือตัวเนี้ยมันเป็นช่างไทยทำครับเป็นน้องใช่ครับน้องเขาทำขึ้นมาแล้วทีเนี้ย
อ๋อทำเอง
ผมจะรู้จักเขาเดี๋ยวเร็วๆเนี้ย ผมจะมีโจมารุงานที่แบบเรียกว่าคนไทยเห็นแบบด้วยกันต้องว้าวเพราะมันเป็นงานฝีมือคนไทย มี
ใช่ที่ลงในเพจบ่อยๆป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนนั้นครับ
ไม่ใช่คนนั้นใช่ไหม อ่าอ่าอ่า
อันนี้จะเป็นน้องที่ผมสนิท เขากำลังเร่งเร่งให้ผมอยู่เพราะว่าทางทาง
ครับ
ทางภาคีท่านแบบทางช่องภาคีแกแกแบบอยากจะคุยกับพี่เรื่องเรื่องโจมารุไงครับว่าอยากให้นั่นแล้วพอดีก็บอกว่ามีงานโจมารุที่กำลังจะทำออกมาอยู่ว่าอยากจะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันถึงความสวยของงานคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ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  ที่ของที่แสดงว่านี่คือของคนไทยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
คือคือผมแบบอยาก แบบเหมือนกับโปรโมทงานคนไทยด้วยไงครับก็เลยโอเค
ครับ
เพราะส่วนใหญ่คือที่ผมเก็บก็คืออย่างที่บอกจะเป็นคนบ้าเคนชิโร่บ้าอะไรพวกนี้ด้วยไงครับก็เลยก็เลยสะสมหลายๆงาน
เออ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 
เพราะว่าจริงๆอย่างที่ร้านเนี่ย ส่วนใหญ่เวลามาหาเขาก็จะเคยเห็นผมทำผมไม่ค่อยมีเวลาทำช่องเขาบอกพี่ทำไมไม่อัพไม่อัพช่องเลยเพราะว่าผมแบบไม่ได้อัพมาเป็นปีแล้วไงครับผมผมไม่มีเวลาเพราะ
อ่าอ่า
คือดูแลร้านแล้วก็ทำหลายๆอย่างเงี้ยครับก็คือจะสะสมพวกเนี้ย ทั่วๆไปส่วนใหญ่ตรงด้านหน้าจะเป็นตู้ที่ผมโชว์เอาไว้โชว์ของเล่นที่ผมไม่ขายไงครับ
ครับ เรียกว่าผมว่าอย่างที่บอกตู้ข้างหน้านี่ดึงดูด
ใช่ใช่ครับ
คนชอบของเล่นแน่นอน
ใช่ครับ พี่หมีฮอบบี้แบร์แกก็เห็นครั้งก็แกก็ชอบอะครับ
ก็มา ชอบทุกคนนะครับผมว่าถ้าใครที่เป็นคนรักของเล่นนี่ต้อง
ครับ
ชอบร้านนี้แน่นอน
ใช่ครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากความรักความชอบไงครับคือมันไม่ได้คือสำหรับผมคือมันมันมันทำแล้วมันมีความสุขไง
ครับ ฮะก็มากันในฝั่ง Always One นะครับตอนนี้มากันที่ Tamashii นะครับ อันนี้เรามาดูอัปเดตของในที่ Tamashii กันหน่อยก็มีตัวนี้ที่เจอนะเขาก่อนเนี่ยที่เราดูกันมันคือตัวนี้เนาะ วี เอฟ ยี่สิบห้า เอฟ นะครับตัวของพระเอกนะครับ ทีนี้ก็จะมีอันนี้ที่เพิ่งมาเห็นนะครับเป็นตัวนี้ นะจาก Macross Delta นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวพระเอกเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับของ Macross นะครับอันนี้ก็เพิ่งเห็นนะสาม เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ตัวนี้ อ่า ก็เรียกว่าออกมารัวๆนะครับสำหรับงานมาคอสนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็น Gundam Universe นะครับ ก็คือเป็นตัวซีรีส์ที่กันดั้มสำเร็จรูปนะแต่ว่าราคาไม่แพงนะอ่าแต่ว่า detail ก็จะตามราคานะครับอันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเป็นบาบาทอสลูปัสเล็กนะครับ นี่ ของ Line Universe นะครับ แล้วก็นี่อันนี้ออกัส นะครับของหุ่นเหล็กออกัสนะอันนี้ก็เป็นหุ่นเหล็กนะ High Metal นะครับ เป็นการ์ตูนเก่าอ่าออกมาให้เด็กหนวดอย่างเราเก็บเอง หกพันแปดร้อยสี่สิบ หน้าตาหุ่นก็ประมาณนี้นะครับใครที่คุ้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ปกหลังให้ดูด้านหน้ามันนี่ นี่คือออกัสนะครับ ใครจำได้บ้างเอ่ย นี่ จริงๆแล้วมันเป็นอยู่ในยุคของมาคอสนะเพราะอย่างโลโก้เนี่ยจะเห็นว่าโลโก้จะคล้ายมาคอสภาคแรกเลยนะครับคนออกแบบคนเดียวกันนะครับ การแปลงร่างก็เป็นสามแบบเหมือนกันเลยเป็นหุ่น เป็นกึ่งหุ่นกึ่งยานนะครับอ่า ตอนนี้มีร่างรถถังด้วยอันนี้เป็นสี่ร่างเลยนะของออกัสนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าไหนออกมาก่อนกันนะที่ส่วนตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆทราบข้อมูลก็ลองบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่เห็นเลยก็คือนี่งาน figuart นะครับ ของ One Piece นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ นี่อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นงานจริงเหมือนกัน นะครับ ก็ detail ดีมากนะ ถ้าเทียบกับราคานะ คือไอ้ Figuarts เนี่ย อย่างของดราก้อนบอลราคามันก็จะโดดมากใช่ไหมตัวหนึ่งบางทีสองสามพันบาทอะไรเงี้ย อ่า แต่อย่างวันพีซเนี่ยเพิ่งพันร้อยเอง คือจริงมันควรจะราคานี้นะ ถ้าถามผมนะกับงาน Figuarts นะ อย่างบางตัวก็แพงเกินไปอย่างเซตซีรีส์ของ Spy Family อย่างเงี้ย ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูข้างใน Spy Family ตัวหนึ่งก็แพง ตัวหนึ่งก็เท่าไหร่ พันกว่าบาท ตัวนิดเดียวอย่างเงี้ย อย่างอาเนียตัวนิดเดียวพันหกเงี้ย อ่า นี่ก็ลูฟี่ก็มีหน้าให้เปลี่ยนนะครับ สามสี่หน้าแบบนี้ มีหน้าตกใจด้วย <laughs> หน้าตกใจนี่จะว่าไปคล้ายๆตัวร่างนิกะเลยนะ ร่างเกียร์ห้าใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เป็นร่างแรกธรรมดานะ ผมว่าน่าจะไปเล่นกับร่างเกียร์ห้าได้แหละถ้าให้เดานะ เดาทางของลุงบันเลยนะ ครับ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นบีเทพมรณะนะครับ แต่ว่ามัน ผมไม่เห็นอิจิโกะเฮ้ อันนี้เป็นตัวอาบาไลเรนจินะครับ นี่ของบีเทพมรณะนะ อันนี้ก็สองพันสอง เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม คือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจการตั้งราคาของ Figuarts เหมือนกันนะว่าถูกแพงเนี่ยมันรู้มันวัดจากอะไร อย่างเงี้ย ตัวลูฟี่ที่เป็นตัวเอกเนี้ยพันร้อยไอ้นี่อาบาไลเป็นตัวเพื่อนสองพันสอง คือราคามันจะแบบ ค่อนข้างงงนะครับราย Figuarts นะ อย่างบางตัวถ้ามันมีของเยอะก็พอเข้าใจได้นะ หรือว่าอย่างเป็นลิขสิทธิ์อย่างเงี้ย อย่างของสไปเดอร์แมนเงี้ยสามพันแปดเห็นไหม อันนี้อันนี้ก็เพิ่งเห็นนะครับ ตัวนี้ของเชนซอแมนนะ ตัวมนุษย์ดาบนะครับ นี่ ตัวซามูไร ที่เป็นไม่เป็นที่เป็นอะไรมนุษย์ดาบอะในในซีรีส์ที่เพิ่งจบไปนะครับ ของซีซั่นสองใช่ไหม อ่า ตัวนี้สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เป็น Figuarts เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกัน นี่คือกันดั้ม Universe ที่บอกนะครับไอ้ลายที่เป็นกันดั้มราคาไม่แพงเนาะนี่มีตัวนี้ก็เพิ่งมานะครับ ตัวที่เป็นเอเรียล อ่าใครอยากได้เอเรียลสำเร็จนะ ไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ ก็มาซื้อ Universe ไปเล่นได้นะครับ เก้าร้อยสามสิบห้า ตัวนี้ก็ถือว่าเด็กๆเล่นได้นะ ผมว่าเอาไปตัดเส้นอีกหน่อยก็สวยเลย นะครับ อ่าดีกว่าตัว เอช จี นะ เพราะมันไม่หลุดนะ อ่า เก้าร้อยสามสิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นพวกตัวเก่าๆ Universe เนี่ยเดี๋ยวลองดูซิ อันนี้ตัว Shining ใช่ไหม อืม ไม่มีราคา อ่ะเก้าร้อยสามสิบห้า เหมือนกัน Shining Gundam นะครับ ทอกิสอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นตัวเก่าๆนะ อ่า แต่ถ้าเป็นขยับขึ้นมานะ จากปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นตัว อ่า มันจะมีตัวที่เป็นเหล็ก ไม่แน่ใจว่ามีอยู่ไหมนะ ของกันดั้มนะ อ่า ไม่ ไม่มี ตอนนี้ไม่มีละ นะครับ นี่นี่ที่บอกเห็นไหม Figuarts เหมือนกัน อาเนียอย่างเงี้ยพันหก อาเนียพันหกเห็นไหม ตัว figure มันตัวเล็กนิดเดียว ขยับได้น้อยด้วยนะ ผมบอกให้ผมมีอาเนียเหมือนกัน พันหก ไม่รู้แพงอะไร อย่างซูเรต้านี่ซูเรต้านี่ก็ สองพันหนึ่งนะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ตัว figuart เหมือนกัน แต่มี figure จิ๋วมาฮะ เอาไว้เล่นกับหุ่นได้ ทั้งร้อยสี่สิบสี่ทั้งหนึ่งต่อร้อยเลย <laughs> เนี่ยเขาไปเล่นกับหุ่นได้นะครับ อ่านี่ไงอิจิโกะเจอละ ข้างหน้าเป็นอาบาไรเรนจิใช่ไหมนี่คืออิจิโกะ งาน figuart นะพันเก้าร้อยสามสิบนะถูกอาบาไร <laughs> ผมก็เลยอาบาไรมันพลาสติกเยอะกว่าแล้วไงไม่รู้นี่ เป็นอิจิโกะร่างนี้นะ อ่า แต่เดี๋ยวมันต้องออกตัวร่างสุดท้ายมาอยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็ใครสะสมก็เก็บอ่ะอิจิโกะ อันนี้ก็ จูเจสึไคเซ็นนะครับ ตัวโกโจนะ โกโจก็ลดราคาอยู่นะพันยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น อันนี้แต่ว่าเป็นร่าง ร่างที่เป็นครูแล้วนะครับ ยังไม่ใช่เป็นร่างที่ย้อนเนาะ เดี๋ยวมันออกมาร่างนักเรียนอีกแน่เลย <laughs> เออแล้วอย่างเงี้ยโกโจอย่างเงี้ยพันยี่สิบเก้าบาทเห็นไหม แต่พอมาเป็นเนี่ย เกโตอย่างเงี้ยเกโตเกโตที่สองพันห้าเห็นไหม ไม่ค่อยเข้าใจเอาจริงไม่ค่อยเข้าใจ ราคามันจริงนะ อืม นี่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  อันนี้เป็นงาน High Metal เหมือนกันนะ สี่สิบ ปีมาคอสนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ ตัวนี้ ฟินิก เป็นซีรีส์ จากมาคอสอะไรวะ มันเหมือนจะเป็นมาคอสภาคแรกๆล่ะ แต่ผมไม่เห็นตัวนี้เฮ้ อ่าอันนี้มาจากมาคอสซีโร่อ่า นี่เห็นไหมมาจากซีรีส์มาคอสซีโร่นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเคยเห็นงานนะ ตัวนี้ สี่พันเจ็ดร้อย งานมาคอสแรงทุกตัว ใคร เป็นแฟนมาคอสก็จะเจ็บตัวหน่อยนะฮะ อันนี้ตัวเล็กตัวประมาณนี้นี่คือไซส์มันนะที่โชว์นะครับ หนึ่งคืบแปลงร่างได้นะครับ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ซีโร่คอสซีโร่นี่จริงไม่ค่อยดังในบ้านเราเท่าไหร่นะ จะจะมาดังตอนมาคอส อ่าเดลต้ามาคอสเซเว่นอะไรเงี้ย ตัวนี้คืออะไร อ่านี่คือตัวที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับ ตัวมาคอสเดลต้าเนาะ ครับ อันนี้เป็นตู้ของ Spirit Toy นะครับ ก็เป็นงาน ของ One Piece Film Red นะ เป็นงานอุตะนะครับ ที่เป็น figure นะ ก็เป็นคู่อุตะเด็กกับอุตะตอนโตนะครับ ที่เป็นคู่นี้นะ อ่า อันนี้ก็น่าเก็บนะ ใครที่ตามหาคู่นี้อยู่นะหรือจะเป็นคู่นี้ โกคูกับฟรีเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นงานที่มันต้องซื้อเป็นคู่นะงานพวกนี้ อ่า อุตะนี่คู่เท่าไหร่ไม่แน่ใจผมถามฮะ อ่าตะกี้ถามมาแล้วเขาบอกว่าอุตะนี่ขายเป็นตัวตัวละหกร้อยนะคู่ก็พันสอง นะครับใครที่ตามหาอุตะอยู่ก็ มาดูได้เลย วันนี้มาเจอ figure นะครับเป็นมงคล figure นะครับแมวกวักรุ่นแรก <laughs> ถือว่าเป็นงาน แปลกอีกหนึ่งงานนะ อ่าวันนี้ที่เมกานะครับก็มีงานเมกาเซลนะครับก็มีลดราคาเนาะเราก็เดินสำรวจดูให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าเขามีอะไรที่ลดราคากันบ้างนะแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยก็มีของ มาลดแต่ว่าก็ก็ราคาก็ บางอย่างก็ถูกจริงนะอย่างพวกเลโก้เลโก้นาโนบล็อกอะไรเงี้ยใครที่กำลังอยากหาเล่นเนี่ยก็ถูกนะสองกล่องร้อย ร้อยกล่องละสองร้อยกล่องละร้อยอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะมาลดเยอะพอสมควรนะครับมีกล่องละห้าสิบด้วย <laughs> แล้วก็มีของบางอย่างนะพวก figure เนี่ยวันพอตอนเย็นๆเขาก็จะลดลงมากว่าตอน อ่ากลางวันอีกนิดนึงนะครับบางบางตัวลดก็ลดลงมาอีกอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าวันสุดท้ายอย่างวันอาทิตย์เนี่ยถ้าของที่เขาเหลือเนี่ยเขาจะเซลล์เพิ่มหรือเปล่าเนาะใครที่ อยากลุ้นก็ลองมาลุ้นเย็นวันอาทิตย์ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศแล้วก็ วันนี้ผมไปเจอร้านน่าสนใจมาก็คือร้าน toy JP นะที่ทางเข้าชั้นสองนะครับตรงสะพานลอยนะครับเขาเป็นร้านที่ ต้องบอกว่าเจ้าของเขาพี่เอกเนาะเขามี ของเล่นแปลกๆเยอะมากคือผมผมว่าเดินที่นี่บ่อยแหละแต่ว่าเขาเพิ่งเห็นเห็นร้านนี้อะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าเห็นจริงเห็นจากคลิปของภาคีสะพานเหล็กนะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ อ่าเขาก็ ก็ผมก็แต่ผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่าร้านนี้เขาอยู่ตรงไหนนะที่ก็เดินผ่านก็เห็นปุ๊บสะดุดตาตู้เขาอะไรเงี้ยก็ถือว่า เป็นคนที่รักของเล่นนะมากๆคนหนึ่งนะครับพี่คนนี้ก็ไอ้คุยดีด้วยนะไอ้ใครที่แวะผ่านมาตรงตรงแมคโดนัลล์อ่ะตรงทางทางเข้าสะพานลอยที่แมคโดนัลล์ชั้นสองนะครับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับก็ลองไปคุยกับพี่ก็ได้นะครับเพราะมีของเล่นหายากเพียบเลย <laughs> ของเล่นแปลกๆอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เขาบอกแค่ส่วนหนึ่งด้วยนะอ่าใครที่ชอบก็ลองคุยกับพี่ก็ได้นะครับครับผมก็ประมาณนี้วันนี้นะครับใครดูมาถึงนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าพบกันใหม่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ